ดูที่บริเวณดวงตาหลวงพ่อนะครับ จะปรากฏเม็ดตาเห็นเด่นชัดนะครับ รวมถึงนะครับบริเวณคิ้วนะครับ แล้วก็นะครับเปลือกตานะครับ จะคมชัดลึกเป็นสันนะครับผมนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูเส้นเสี้ยนนะครับ บริเวณด้านล่างเหรียญนะครับ จะมีความคมชัดลึกมากๆนะครับ เส้นเสี้ยนพวกนี้จะมีความคมชัดมากๆนะครับ ของเก๊มีนะครับ แต่ขาดความคมชัดเท่าเหรียญแท้นะครับ รวมถึงบริเวณ บ่าเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ จะสังเกตเส้นเสี้ยนเดี๋ยวผมตะแคงเหรียญให้ดูนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ คมชัดมากๆนะครับ เห็นไหมครับ รวมถึงบริเวณ ไหล่ด้านขวาด้วยนะครับ บ่าเหรียญด้านขวาด้วยนะครับ สังเกต อันดับต่อมานะครับ ดูเส้นเสี้ยนนะครับ ที่เกิดขึ้นเป็นทิวนะครับ บริเวณชายจีวรนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ บริเวณจีวรพวกนี้จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ขึ้นเป็นริวทิวนะครับ บนเส้นจีวรทุกๆเส้นนะครับ สังเกตนะครับ จะมีความคมชัดมากๆนะครับ อันดับต่อมานะครับ ดูที่ลักษณะของตัวหนังสือนะครับ จะคมนะครับ ชัดลึกนะครับ ต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ทั้งด้านหน้าเหรียญนะครับ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวเหรียญจะมีความคมชัดนะครับ พื้นผิวเหรียญจะเรียบตึงแน่นนะครับ จะไม่มีเม็ดผดเม็ดกากนะครับผม อันดับต่อมานะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูลักษณะของรูเจาะหูเหรียญนะครับ จะมีความเรียบร้อยนะครับ ต้องไม่มีลักษณะการถอดเหรียญนะครับ แล้วก็หูเหรียญเนี่ยจะเรียบนะครับ เรียบตึงแน่นนะครับ รวมถึงพื้นผิวเหรียญด้วยนะครับ จะต้องเรียบตึงนะครับ แน่นแล้วก็ไม่มีเม็ดผดเม็ดกากเกิดขึ้นนะครับ ผิวลักษณะของรมดำนะครับ จะต้องแห้งเก่าได้อายุนะครับ อักขระยันต์นะครับ รวมถึงตัวหนังสือนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ ต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ รวมถึงต้องไม่บวมนะครับ อันดับต่อมานะครับ ใต้คำว่าในนะครับ สังเกตจะมีเส้นแตกเล็กๆนะครับ คมนะครับ รวมถึงนะครับ เส้นแตกใต้ลอลิงตัวนี้นะครับ จดจำเส้นแตกเส้นนี้ไว้ให้แม่นๆนะครับ ใต้ลอลิง เส้นแตกเส้นนี้จะเล็กเรียวแหลมคมมากๆนะครับผม นะครับ จดจำเส้นแตกเส้นนี้ไว้ให้แม่นๆนะครับผม อันดับต่อมานะครับ ดูลักษณะของตัวตัดนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ 2512 นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับที่ค่อนข้างบางนะครับ ตัวตัดอาจจะมีตัดขาดนะครับ หรือและตัดสุดนะครับ แต่ส่วนมากจะตัดสุดเกือบแทบทั้งเหรียญนะครับ สังเกตนะครับ ดูด้านนี้กันบ้าง สังเกตนะครับ เพราะว่าเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะบางนะครับผม นะครับ จุดจ่ายตังค์ที่สำคัญสำหรับผมนะครับ สังเกตดวงตาขวามือเรานะครับ บริเวณหัวตานะครับ จะมีเส้นแตกเล็กๆคมๆนะครับ เส้นนี้นะครับ ต้องคมในลักษณะนี้เลยนะครับผม นะครับ ของเก๊นะครับ ไม่สามารถคมได้เท่านี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ บริเวณไหปลาร้านะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ จะเป็นคล้ายๆเม็ดไข่ปลานะครับ เล็กๆเรียวยาวกันขึ้นไปนะครับ ต่อกันนะครับ คล้ายๆเส้นแตกนะครับ แต่ถ้าดูดีๆจะเป็นลักษณะของเม็ดไข่ปลานะครับ บริเวณเหนือไหปลาร้านะครับ รวมถึงนะครับเส้นนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ เล็กๆคมๆต่อเรียงต่อกันนะครับ ตั้งแต่จุดไข่ปลาไปจนถึงตัวพอพานนะครับ จะเป็นลักษณะเม็ดไข่ปลาติดต่อกันเรียวยาวไปนะครับ รวมถึงจุดจ่ายตังค์นะครับ ดูบริเวณ 10 นาฬิกานะครับ บริเวณ 10 นาฬิกานะครับ สังเกตนะครับ ตัวตัดจะเป็นลักษณะแท่งๆนะครับ เป็นร่องเป็นเฟืองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จดจำตัวตัดบริเวณนี้ไว้ให้แม่นนะครับ ถ้ามีอย่างที่ผมบอกนะครับ แท้ดูง่ายจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ EP